เปิดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับก็ เพจดินิมสยามก็จะมานำเสนอ ของสะสม ของรักของหวงของ บอส Pigerworks หรือว่า พี่โอนั่นเองนะครับ ก็จะมี ในเรื่องราวของ Converse อะไรต่างๆ มากมายนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญบอส Pigerworks เข้ามาด้วยครับ
ตบมือเลยเหรอ โอ้โหตบ200กว่าคนน่ะ
มีคนรับชมอยู่ประมาณตอนนี้ 4 คนแล้วครับผม ก็สวัสดีกับพี่โอด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
แล้ววันนี้ก็จะมาถามถึงเรื่อง Converse กันนะครับ ของสะสมของพี่โอ เดี๋ยวให้พี่โอช่วยเล่านิดนึงเหรอ
อย่าเรียกว่าของสะสมเลย มันน้อยอายเขาอายเขา
อ๋อ เออเป็นของรัก
ของรักของรักโอเค
ก็ถามคำถามแรกกับพี่โอเลยละกันว่าทำไมพี่โอถึงชอบ
ครับ
Converse ครับ
จริงๆแล้ว คือ Converse เนี่ยพี่ผูกพันตั้งแต่ตอนสมัยพี่เรียน นะครับในสมัยเรียนรองเท้าที่เราใส่ติดเท้าตลอดก็คือรองเท้า Converse เนี่ยแหละ นะครับแล้วก็ สิ่งที่เราสังเกตก็คือในยุคสมัยที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าเราจะมีอาจจะมีบูทบ้างหรืออาจจะมีรองเท้าผ้าใบยี่ห้อต่างๆบ้างแต่ว่า Converse ก็เป็นยี่ห้อที่มันอยู่กับ เราใส่มันตลอด
เหมือนเป็น
คือไม่เคยไม่ใส่อะไม่เคยมีช่วงที่มันไม่ใส่อาจจะแบบโอเคเดือนนี้อาจจะไปเหอะยี่ห้อ A B C D อะไรก็ตามแต่ว่าเราก็กลับมาใส่ Converse อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ชอบเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ชอบ
ครับ แล้วโมเดลไหนที่พี่โอรู้สึกว่าชอบมากที่สุดเลยของ Converse
ถ้าชอบมากที่สุดนะครับโอเคก็คงเป็น จริงๆแล้วก็ชอบหลายอันนะ
มีในตู้เยอะเลย
ถ้าเกิดชอบ จริงๆชอบ One Star ที่ถืออยู่เนี่ยอันนี้คุณนี่ใส่บ่อยคุณนี่ใส่บ่อยจริงๆนะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามี ที่ใส่อยู่ด้วยแล้วก็มีที่ยังอยู่ในตู้ที่ยังไม่ได้ใส่ เหมือนกัน และซื้อเหมือนกันนี่แสดงว่าชอบมาก
และ อันนี้เป็น One Star Japan
One Star ใช่ครับตัวนี้เป็น Timeline อยู่ใน Collection Timeline One Star เหตุผลที่ชอบ One Star เนี่ยเพราะว่าตัวเนี้ยมันทำปี 1974 ตัว Original จริงๆเนี่ยมันทำในอเมริกาในปี 1974 ซึ่งมันเป็นปีเกิดของเรา
1974
เราก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยเราชอบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมันพันแต่ว่าในตัวจริงๆที่เป็น Made in USA เนี่ย หาค่อนข้างยากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูง แล้วพอ Collection Timeline เวอร์ชันแรกแรกสุดเนี่ย ทำในญี่ปุ่นแล้วก็หยิบยกเอา One Star มาทำอันแรก
เหมือน reproduct ขึ้นมา
มันก็เลย ใช่ครับ มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราเฮ้ยรู้สึกว่าโดนแล้วสีมันใกล้เคียง ตัวนี้ทำค่อนข้างใกล้ใกล้เคียงกับ ตัว original มาก ๆ ถึงขนาดที่ข้างหลังเนี่ยครับป้ายส้นเขียนมันก็ยังเหมือนค่อนข้างเหมือนนะครับ ตัวนี้จะเป็นดาวเดียวเอาตัวใหม่ดีกว่าตัวใหม่
เป็นดาวเดียว
นะครับดาวเดียวแล้วข้างล่างก็จะเขียน Made in Japan ในของ Original ปี 74 จะเขียน USA
คือด้วยเจแปนที่ยางมันดีกว่า
ตัวนี้ค่อนข้างชอบ
ด้วยหรือเปล่า
พี่ว่าเทคโนโลยีในการประกอบเขาค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ยางค่อนข้างนิ่ม ใส่สบายฮะใส่สบายก็เลยเป็นคู่ที่ใส่ติดเท้าแล้วก็ชอบคุณจะชอบมาก
ด้วยความที่สตาร์มันเป็นทรงแบบเท้าทรงของรองเท้าเนี่ยมันมีผลต่อ การใส่ไหมพี่ ถ้าเป็น Converse
จริงๆมีนะฮะมีนะฮะแต่ว่าความนิ่มของพื้นก็จะมีผลมากกว่า หรือว่าทรง บางรุ่นหน้าเท้าแคบ ถ้าบางคนที่หน้าเท้ากว้างก็อาจจะใส่ไม่ค่อยสบาย
อืม
นะครับในตัว Converse เองในสมัยก่อนเนี่ย เดี๋ยวพี่หยิบยกอย่างตัวแจ็คดีกว่า แจ็คอาจจะเป็นโมเดลที่คนรู้จักเยอะนะครับ ตัวแจ็ค Jack Purcell ตัวนี้ 70 ตัวนี้ USA 70 70
ยิ้มสวยมาก
พื้นจะเป็นแบบนี้ พื้นตัว 70
พื้นเป็น PF
เนี่ยครับ ตัว
สวยมาก
นี้จะ deadstock เลย แล้วก็ที่บอกเรื่องของมันจะมีเรื่องของความกว้างของหน้าเท้าอะครับ ในไซส์ต่างๆ อย่างตัวนี้จะเป็น 10 ครึ่ง M แล้วก็
สายจะอยู่ด้านข้างนี้ครับ10ครึ่ง M
เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น 10 ครึ่งเหมือนกันแต่จะเป็น 10 ครึ่ง S S มันเหมือนจะมันจะ slim กว่า ทรงเห็นป่ะ มันจะเรียวกว่า
คือนี่มันเบอร์เดียวกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเท้าก็จะไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะ 80ที่เหมือนตัวไทม์ไลน์ที่เห็นกันปัจจุบัน
อ๋อ
แต่ตัวนี้เป็น original เป็น US ตัวนี้ 80ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้
แล้วความเด่นของ 70 กับ 80 นี่ชัดๆเลย คือแบบเอ้ยตัวนี้ 70 นะตัวนี้
จริงๆมันต้องเริ่มค่อยๆไล่ไป
80 อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเอาตั้งแต่
ไล่ปี
เอาโมเดลนิยมดีกว่าเอาค่อยๆเอาโมเดลนิยมดีกว่าเดี๋ยวหยิบทีละอันนะ ตัวนี้ 70 ของแจ็ค ตัวแจ็คแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาไปด้วยเลยไหม
อย่างหนา
ใช่ขอบเขาจะหนา ขอบเขาจะหนา
เดี๋ยวให้พี่โอไล่จากปีขึ้นไปเรื่อยๆเลยดีกว่า
ก็ งั้นถ้าเอาพูดถึงไล่ปีก็พูดถึงโมเดลที่ค่อนข้าง นิยมแล้วก็เป็นที่รู้จัก นะครับ ก็คือตัว All Star นะครับ Converse All Star All Star เนี่ย คือตัว Converse เองเนี่ยนะฮะเริ่มตั้งแต่ประมาณปี 1908 นะครับ
1908
นะครับ ปี 1908 แต่ว่าในยุคแรกๆเนี่ยเขายังไม่ได้ทำรองเท้า คือเราจะรู้จัก Converse กับรองเท้ากีฬาบาสเกตบอล
ใช่ใช่ใช่
เขาจะดังจากกีฬาบาสเกตบอล แต่ว่าในยุคที่เขาก่อตั้งเนี่ยเขายังทำเป็นรองเท้ายาง แล้วก็มารองเท้าเทนนิส ซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่
อืม
นะครับ แล้วก็ในยุคแรกๆเนี่ยทาง Converse เนี่ย ก็จะทำรองเท้าที่ไม่ใช่สีขาว สีเขาจะออกน้ำตาล น้ำตาลแดงๆนะครับ น้ำตาลตัดขอบดำอะไรเงี้ยครับ
และอย่างนี้ที่อยู่ข้างล่างนี่ทั้งหมดก็คือจะเป็นแบบไม่ใช่สีขาวพี่หรือว่า
Off-white Off-white คือมัน unbleached นะฮะมันไม่ได้ทำสี
อืม
ก็คือเป็นสีที่มันไม่ได้ฟอกขาวอะครับ ใน Converse สมัยก่อนมันจะสี เนี่ยฮะประมาณนี้
สีครีมครีม
มันจะออกเหลืองๆครีมครีมหน่อย
แล้วถ้าไล่โมเดลจากAll Star นี่เริ่มจากตัวไหนนี่พี่
อ๋อโอเค ถ้า All Star เหรอ ก็ ถ้าเกิดพูดถึงโมเดลเนี้ยตัว Converse เริ่มมีสีขาวในยุคประมาณ คือสีขาวมันเป็นรองเท้าที่มีสี ต่อจาก ที่เป็นสีน้ำตาล นะครับสีน้ำตาลในยุคแรกแต่พอมันเป็นรองเท้ากีฬาจริงจังเนี่ย
น้ำตาลก่อนแล้วก็เป็นขาว
ในยุคประมาณ2ปี 20 ช่วงยุค 20 เนี่ยเริ่มเป็นรองเท้ากีฬาที่เป็นที่เราเห็นละโมเดลค่อนข้างใกล้เคียงละ
อืม
ก็จะมีตัว Chuck Taylor เข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบแล้วก็ประชาสัมพันธ์
อื
นะครับ แล้วก็ทำให้โมเดลนี้เขาโด่งดังนะครับก็ตัว
ม อืม
Converse All Star เนี่ยเป็นสีนี้มาก่อนในยุคช่วง ประมาณปี 36 1936 นะครับ แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ย อย่างโมเดลเก่าๆที่พี่มี ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างชอบสุด เป็นยุค 50 เป็น All Star ยุค 1950 แล้วก็
คือด้วยทรงมันจะเป็นแบบ มันจะไม่ได้
ตัวนี้นะครับในยุค
แหงนแหงนอะไรอย่างเงี้ย
50 เนี่ย character โดดเด่นของมันนะครับ ก็คือตัวหัว
หัวจะเป็นสองชั้น
เนี่ยมันจะมี เนี่ยครับ ที่เขาเรียกว่า
อืม
2 ชั้นเนี่ยมันจะมีเหมือนกับคล้ายๆมันเป็นเรื่องของการขึ้นรูปในหัวมันน่ะ อันนี้มันเหมือนเป็นรอยจากเครื่องมือที่มันกดอ่ะ
อ๋อเป็น
พี่เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ พี่เข้าใจว่าอย่างนั้น แล้วก็ด้วยตัวยางค่อนข้างดีในยุค 5060 เนี่ยยางจะค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็
เนี่ยตัวหัวมัน
ตรงนี้เนี่ยหัว
หัวมันจะเป็น แบบว่าเป็นรอยเหมือนเป็นเครื่องมืออย่างที่พี่โอบอกนะครับแล้วก็ยางเนี่ยค่อนข้างจะ ยืดหยุ่นมากอยู่มาตอนนี้ก็หลายปีแล้ว
ใช่ครับแล้วก็
ถ้าอายุคนก็50แล้ว
ตัวเนี้ยที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีคือตอนซื้ออะไม่รู้แต่ว่า
เดียนี่ของ ผู้หญิงเหรอ
พอ
ตาลอยแล้วดูแล
พอได้มาเนี่ยมันก็จะเห็นมันมีลายเซ็น
ไม่ใช่ดูตาลอย
มันมีลายเซ็น
อืม เป็นลายเซ็นของเจ้าของ
ซึ่งพี่ก็ไป
หรือเปล่า
search เน็ตดูมันก็เป็นชื่อของนักบาสในยุค 50 จริงๆซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเพราะรองเท้าตัวนี้มัน
อ๋อ
50 แน่นอนละช่วงยุค
อ่า
50 แล้วก็มันก็เป็นชื่อของนักบาสในยุค 50 มันมีชื่อนี้จริงๆเราก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเขาเซ็นจริงๆเขาเป็นเจ้าของจริงๆเฮ้ยมันมีตำนานนะมันมีเจ้าของอะไรเงี้ยก็เลยเป็นคู่ที่ค่อนข้างชอบนะครับค่อนข้างชอบแล้วก็
ก็ limited ไปอีกอะไรอย่างเงี้ยพี่ โคตร สุดยอด อืม
character ของปี 50 เนี่ยสังเกต สับของรองเท้า Converse มันจะมีเรื่องของด้ายข้าง
อ่า
นะครับตรงเนี้ยซึ่ง 50 ไม่มีก่อนจะมี
ก่อนจะมี 60 70
มันก็เริ่มมีจะเป็นยุค 60 นะครับตัว
อ๋อ
50 จะยังไม่มีด้ายข้าง
ก็คือ1950
ใช่ 1950 จะไม่มีด้ายตรงนี้ครับแต่ว่าด้านหลังจะเป็น ไส้ตะเกียง ตรงนี้ที่เรียกว่าไส้ตะเกียง
ทำไมไส้ตะเกียงใหญ่กว่า
ใช่ในยุคนั้นจะใหญ่กว่าแล้วก็3ดาวทะแยง เห็นไหมฮะเป็น3ดาว3ดาวทะแยงจะแตกต่างจากในยุค
อืม
1960 ตรงที่ 60 เนี่ย จะเป็น3ดาวตรงๆ
เฮ้ยโอ้ไม่แขวนไม่หมดแล้วเหรอวะ
เปรียบเทียบ
ไม่แขวนที่หมดแล้วเหรอ
อันนี้คือ60นะครับ
ใช่ครับ3ดาวเหมือนกันเห็นไหมฮะจะเป็น3ดาวตรงๆ 1 2 3
แต่อันของที่พี่โอถืออยู่คือ50 ซึ่งป้ายจะต่างกัน
0 ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
ทรงต่างกันไหมครับพี่
ทรงต่างกันเล็กน้อยครับแล้วก็หัวก็ต่างกันเล็กน้อยครับหัวนี้มันจะเป็นขอบที่ อีกแบบหนึ่งตัว 50 เนี่ยมันจะมีหยักๆหน่อย ตรงเนี้ยหยักๆใช่ครับ
อันนี้60อันนี้50อ๋อแต่ว่าอันนี้มันไม่มีอ่ะ
แต่มันจะเป็นขอบปุ๊บอย่างนี้ไปแล้วก็ตัว นี้เป็นคู่ที่ใส่ แล้วก็คู่นี้เป็นคู่ที่เก็บอันนี้ deadstock
อ๋อคือ 60 60ที่ใส่คู่หนึ่งแล้วก็เก็บคู่หนึ่ง
อันนี้ 60 deadstock ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น deadstock เลย นี่ deadstock
จุดเด่นของ60คืออะไรพี่
ข้อหนึ่งเลยพี่ว่า character มันมีครบนะครับทั้งในเรื่องของด้ายข้าง
อ่า
50 ไม่มีได้ยังไม่มีด้ายข้างแต่ 60 มีด้ายข้างแล้วก็ด้ายข้างเขาจะขึ้นค่อนข้างสูง
อ่า
นะครับด้ายข้าง
คือด้ายข้างเนี่ยเอาไว้ทำอะไร
จะขึ้น จริงๆมันเป็นอย่างนี้คือสมัยก่อนเนี่ยรองเท้ากีฬาเนี่ยมันคือรองเท้าที่ ใช้งานจริง เหมือนเครื่องแต่งกายเหมือนยีนก็เหมือนกันนะฮะยีนก็เป็น workwear เป็นสิ่งที่เราใช้งานจริงๆเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันออกแบบเพื่อการใช้งาน ใช้งานยังไงยกตัวอย่างเช่นนะฮะ คือนี้ไม่มีด้ายข้าง
ใช่ใช่
แล้วเราใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดการเสียดสีตรงนี้มันจะชอบขาด
อ๋อหมายถึงว่านิ้วเท้าของเราที่มันแบบออกมานิดนึงอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง
มันจะแบบปริออกมา
ถูกต้องครับมันจะปริออกมา
อื
ในขณะที่รองเท้าที่ในยุค
ม
60 ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย มันจะเห็นว่า เนี่ยมันจะมีตัวด้ายข้างด้ายข้างเนี่ยมันไม่ได้เย็บเฉยๆมันเย็บเข้ากับผ้าอีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อคือถ้าเราเปิดเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีผ้า
ก็จะเห็น ไหม เดี๋ยวพี่เอาให้ดูก็ได้
มันจะเห็นเป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งเพื่อเสริมความแข็งแรงตรงด้านข้าง
ไม่รู้เห็นป่ะนะฮะ ตรงเนี้ย
ตรงเนี้ย
เห็นไหมซึ่งมันก็จะเย็บ แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะ60มันจะขึ้นค่อนข้างสูงมาก ค่อนข้างสูงมาก นะครับแล้วก็ อันนี้คือ1960 60ก็จะมี
มีอะไรอีก70หรือว่าพี่
หายไปไหนวะ จริงๆมีช่วง70ปลายๆที่มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวอ๋อมันจะมีเรื่องของพื้นด้วย พื้
70
นของมันนะฮะในแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะครับ พื้นด้านใน
เดียกับพี่เล็กครับเดี๋ยวนี่กับนี้เดี๋ยวจะอธิบาย
ยางสุดยอดมาก
ใช่ครับยางเขาจะนิ่ม ค่อนข้างนิ่ม
คือมันจะไม่เหมือนกับ Converse ทั่วไปในตอนนี้
พี่เรียน
ใช่
ที่แบบว่า คือเราบีบไปบีบไม่ได้แต่นี้ผมบีบแล้วยางนิ่มมาก
ใช่ครับยางค่อนข้างนิ่มยางค่อนข้างนิ่มแล้วก็จะมี
สุด
โอ้เดียดูนี้ได้ เนี่ยเป็นไซส์เล็กนี่ไซส์ใหญ่อยู่ข้างล่าง
อยากดูอีกไหมอ่ะ หยิบมา
ไซส์อยู่ข้างบน
ๆ70ได้พี่
เดี๋ยวหยิบ United Arrow
นี่มันก็อยู่ตรงนี้
กับ 70มาให้ดู
โอเค
แป๊บหนึ่งนะ
ส้ม
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยว ตอนนี้เราก็จะดู
วัดคุยเล่นไปก่อนแล้วกัน
นี่ถ้าพี่อ่าน
ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน
เพราะมันจะเป็นสล็อตส้มอย่างนี้
ก็
พี่เลยครับ
ถ้าใครที่มีรองเท้านะครับ
สต็อปนี่เต้ยเรียงให้ละ
นี่ อันนี้
ก็คือเฮม
เห็นไหมมันเป็นการสึกนี่ก็เป็นความรู้หลังจากที่พี่โอไปหยิบของก่อนนะฮะตัวนี้จะเป็นการสึก
นี่ เฮมหมดเลย ชีบูอยู่
แต่ถามว่าทำไมต้องเป็นสีนี้
มันอยู่ตรงเชิ้ตเนี่ยเห็นปะ
คือมันเนียนไปกับรองเท้ามากครับคือถ้าเราปกติเราติดกันสึกที่มันเป็นสีดำอ่ะ
ชีบูอยู่แค่นั้น 8 ตัว
โอเคมันอาจจะไม่ได้แบบเนียนขนาดนี้
เนี่ย
แต่ว่าอันเนี้ย
สล็อต ไซส์ใหญ่อยู่ข้างล่าง
คือเป็นกาวที่เป็นกันสึก
ไซส์เล็กอยู่ข้างบน
ทุกคนสามารถไปหาซื้อได้นะครับที่ Max Value
ปุ๊บเป็นอย่างนี้
ชื่อ Doctor Strange
แล้วก็พอมาปุ๊บก็เป็น C5
เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะรีวิวกาวตัวนี้แล้วก็วิธีทำด้วยนะครับก็มาจะเป็นแบบ
C5 ข้างล่างก็จะเป็นสี ใช่ปะ
อารมณ์เป็นกาวกันสึกเลยอ่ะ คือจริงๆลอกออกได้นะ แต่ว่า
ใช่ไหม
คือมันกันส้นไว้นะครับ
ส้มส้มแล้วก็ไปเขียว มันไม่ค่อยมี
ส่วนใหญ่ที่พี่โอสะสมจะมีแต่เป็นแบบ นี่เราพาไปดูกัน
ก็เลย
นี่ ส่วนใหญ่จะมีแต่สีขาวๆแล้วก็ตัวหายากๆนะครับ
อันนี้เป็นเขียวส้ม เนี่ยก็จะเรียงประมาณนี้แล้วมันมีที่อยู่นู่นของผู้หญิงตรงโซนซีเรียสตรงนู้น
แต่ละตัวนะฮะ
ก็คือกระจกนู้น
เดี๋ยวรอให้พี่โอมาไล่เองดีกว่า เพราะผมก็ไม่ได้ เซียน Converse เท่าไหร่
หลักสต็อกมีแค่นี้
ไอ้ สีจี๊ดๆก็มี เอ๊ะ ตัวนี้ตัวอะไร <laughs> โอเคมาแวว
ถึงไหนแล้วครับ
มาแวว มาแวว ขออนุญาตจัดกล้องแป๊บ อ่ะ ตัวต่อไปคือ
ค่อนข้าง
ตัวอะไรครับพี่โอ
นี่ของเสือใช่ไหม
United Arrow หรือเปล่า
ก็ United Arrow ตัว United Arrow เนี่ยคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการทำย้อนยุค ให้ค่อนข้างเหมือนนะครับ Converse All Star ในยุค 70 นะครับ
อืม
ตัว United Arrow เนี่ยก็ ความพิเศษของมันเนี่ยก็คือข้อหนึ่งเลยมันทำ repro ได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับยุค 70 และข้อที่สำคัญคือมันทำในญี่ปุ่น
โอ้มา
อื
Made in Japan ด้วย
ม
นะครับ แล้วก็เรื่องของพื้นข้างในเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกับยุค 70 เลย คือจะเป็นป้ายกรอบ 2 สี
ซึ่งตอนนี้มันจะไม่ใช่แบบนี้แหละ
ใช่ครับ 2 สีแล้วก็เขียน United Arrow ด้วย
เป็นป้ายกรอบสองสี
นะตัวนี้จะทำเหมือน แล้วข้อป้ายหลังป้ายส้นจะค่อนข้างเหมือน
เข้าใจเข้าใจ
ก็คือเป็นดาวเดียว ยุค 70 จะเป็นดาวดวงเดียวละ
แล้วทำไม repro เป็น3ดาว
มันด้วย character มันทำไม่ให้เหมือน 100% ไง
อ๋อ แต่ว่าตัวนี้คล้ายๆคล้ายๆ 100%
มันจะต้องวางไว้บางจุดมันทำถูกต้อง คือตัวจริงๆเนี่ยมันจะเป็น ยุค 70 เนี่ยมันจะทำเป็น 1 ดาว แล้วก็ข้างล่างจะเขียน Made in USA
อืม
นะครับในตัวที่United
นี่ โอ้
Arrow ทำขึ้นมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเหมือนเลย
นี่ตัว
แต่ตรงที่เขียน Made in USA ก็จะเขียนเป็นคำว่า United Arrow แทน
ในกล่องคือที่อยู่
นี่นะครับ
แต่
เขียนเป็น United Arrow แทน
ใช่ ตัวจริงๆ ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้
ยางสุดยอดอีกแล้ว
ใช่ครับเนี่ยครับ
เขาไม่ออกตัวคมหมดเลย
เห็นไหมวะ
แต่ก็ลูกค้าถาม
อันนี้เป็น United Arrow นะฮะ ส่วน 70 จริง
เห็นไหม
ก็จะเป็น
มันจะเขียน USA ข้างล่าง
USA
USA ข้างล่าง
ดาวไว้เหมือนกันไส้ตะเกียง แล้วก็
ไส้ตะเกียง
ที่เมื่อกี้ผมเห็นข้างในมีตัวไอ้ด้านข้างที่การขาด
ใช่ มันจะมีเสริมผ้าอีกชิ้นหนึ่ง
นี่เห็นป่ะสองชิ้น
ไอ้ด้านข้างก็จะเย็บตัวผ้าชิ้นเสริมนั่นแหละ
ตัวนี้ด้านข้าง ตัวนี้ข้างค่อนข้างต่ำ หรือว่าไง หรือว่ามันต้องเป็นด้านนี้ถึงสูง
จริงๆแล้ว ตัว 60 น่ะมันจะยกสูงกว่า ใช่มันจะค่อนข้างสูงกว่าด้านข้างมันจะขึ้นค่อนข้างสวยกว่า 70 นะ เรื่องโดย character แล้วเนี่ย 60 อย่างที่บอกฮะ มันจะ เนี่ยอย่างดูตัวเนี้ย ขึ้นมานี่เลย
สูงมาก
ขึ้นมานี่เลยถึงนี่เลยอะไรเงี้ยครับเนี่ยครับ ขึ้นมาถึงนี่เลย
โอเค
แล้วตัวยางก็จะค่อนข้างนิ่มนะครับ แล้วก็พอมายุค 80 ก็จะเป็นป้าย ไส้ขาวละ
ก็คือเป็นป้าย
แต่ก็ยังไส้ตะเกียงก็ยังคงอยู่
All Star
นะครับ
ครับ
แล้วก็
นี่คือ 80
ใช่ครับ 80
80 ก็ยังเป็นตัวไส้ตะเกียงป้าย All Star แล้วก็ข้างหลังก็เป็น Make in USA นะฮะ
ครับ พี่จะชอบสะสมสีขาว เพราะมัน ดู original
ด้านในก็เป็นป้ายเขาเรียกอะไรนะแบบป้ายกรอบใช่ไหมพี่
ที่สุด ใช่ครับไปกรอบก็คือมีกรอบ
มีกรอบแล้วก็
ล้อมรอบ
Make in USA นะครับ
ตัวนี้กี่สีวะจำไม่ได้ เอาไปกรอบสีเดียว
80 จุดเด่นๆของ 80 คืออะไรครับพี่
จุดเด่นๆของ 80 ก็คือข้อหนึ่งเลย มี character ค่อนข้างใกล้เคียงกับรุ่นปีลึกๆ ทรงหัวยังค่อนข้างสวยอยู่ ยังเรียวอยู่นะครับ แล้วก็มีไส้ตะเกียง มีด้ายข้าง ซึ่งเป็นบางคู่นะฮะ อย่าง 80 คู่นี้ไม่ คู่นี้มี อย่างตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็น 80ที่มีด้านข้าง
character โดยรวมเนี่ยเกือบจะเหมือน 70 เลย แต่ว่าราคามันถูกกว่าพอสมควรเลยไง มันก็เลยเป็นอะไรที่ยังจับต้องได้ แล้วก็น่าใส่ นั่นคือพี่ว่านั่นคือเสน่ห์ของ 80 แต่ว่าด้วยยางของเขาอะครับ ตัว 80 พื้น วัสดุอะไรเงี้ยครับ มันอาจจะสู้ในสมัยก่อนไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้น การดูแลรักษาหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องดูแลมากกว่า ความทนอะไรอาจจะสู้ปีลึกๆไม่ได้
อืม อืม
นะครับ
แล้วต่อจาก 80 ก็ต้องมี 90 ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ 90
90
90 90 ครับ ตัวนี้ All Star ปี 90 90 จะไม่มีไส้ตะเกียงละ
จะเปลี่ยนเป็นผ้าแทน
ได้ข้างก็หายไป
อืม แล้วจุดเด่นของ
ก็คือ
90 คืออะไรครับ
พี่มันคือ USA รุ่นสุดท้าย
ที่ผลิตในอเมริกา
ใช่
อืม
เพราะโรงงานเขาปิดไปประมาณช่วงปี 2000 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ประมาณ 2003 ก็ไนกี้ซื้อไป
อืม
ไนกี้ซื้อไป ก็กลายเป็นว่า Converse เนี่ยไม่มีรองเท้าที่ผลิตในอเมริกาละ
แล้วด้วยตัว
ประมาณนี้มันก็เลยยังเป็น ความดั้งเดิมของความเป็น Made in USA มากกว่า
เหมือนเป็นคล้ายๆรุ่นสุดท้าย
Original ใช่
อืม
แต่ไม่ใช่ว่า Converse ที่ผลิตที่ Made in ที่อื่นไม่ดีนะฮะ ก็คือว่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นที่แรกของเขาอะไรเงี้ย Original ของเขา อะไรประมาณนี้
แล้ว คำถามต่อไปเลย มีคู่ไหนที่พี่โอสะสมแล้วพี่โอไม่คิดอยากจะใส่เขาเลย คู่ไหนบ้าง แบบไม่อยากใส่เลยแบบ ต้องมีบ้างอ่ะมันต้องมีบ้าง
จริงๆจริงๆคู่นี้ชอบนะ คู่นี้ชอบมาก
มันคือตัวใหม่หรือตัวเก่า
คู่นี้ชอบมาก จริง ๆ มันคือ 70 ธรรมดาเนี่ยแหละ แต่เป็น repro นะฮะ repro 70 ไม่ใช่
รีโป 70
first thing ด้วยซ้ำแต่ว่า มันเป็นรองเท้าที่เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราใส่อ่ะเราจะแบบโชคดีอ่ะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าพอเราใส่คู่นี้แล้วเรารู้สึกเราโชคดีหรือเรา success อะไรเงี้ยครับแล้วมันก็เลย เสียดายกลัวมันจะนี่อะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยก็จะรู้สึกเวลาที่มันแบบ happy time จริงๆก็จะใส่ถ้าเห็นพี่ใส่คู่นี้ก็แสดงว่าแบบเฮ้ยวันนั้นพี่อารมณ์ดีใช่ใช่ใช่
พี่ happy จริง อ๋อ
คู่นี้นะคู่นี้ชอบ
แล้วมีคู่ที่แบบอารมณ์ไม่ดีไหม
ไม่มี
<laughs> แบบวันนี้หงุดหงิดแต่ใส่คู่นี้มาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี ไม่มีนะ มีวันนี้ใส่มีวันหนึ่งใส่คู่นี้พ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลแต่คงไม่เกี่ยว
เอ้ยที่ไม่ได้ใช่
คู่นี้ Japan นะครับแต่ว่าเอามาย้อม natural indigo ที่ถ้ำหมูเสืออันนี้ย้อมเล่น
เป็น Japan สีขาว
Japan ครับ Japan สีขาว Made in Japan ป้ายส้นจะเขียน Japan เลย
แล้วทำไมสี indigo มันถึงติดไอตัว
ตัวยางครับโดยธรรมชาติของสี
รองเท้า
indigo เนี่ยมันติดอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นยางก็จะติด
ยางมันเป็นธรรมชาติมันโดนอยู่แล้ว
แล้วอย่างนี้มันใส่ไปเรื่อยมันจะออกไหมครับ
โดนอยู่แล้ว ไม่ค่อยครับ
อืม
ไม่ค่อยออกก็ติดแต่ก็จุดประสงค์ที่เราอยากให้มันติดเนี่ยนะมันก็เซอร์เซอร์ดีอะไรเงี้ย
อืม
คู่นี้เออคู่นี้ก็น่าสนใจ คู่นี้เป็น Converse ที่มีลายแรกของ Converse ลายทหารลายนี้ประมาณปีน่าจะ 83 นะน่าจะ83 นี้
เป็น ปกติจะเป็น Converse จะเป็นเกลี้ยงสีเกลี้ยงแล้วอันนี้ก็มาทำ camouflage ใช่พี่
ใช่ อันนี้ก็เป็นลายเนี่ยจะเห็นว่ามีด้ายข้าง ด้ายข้าง
แต่แบบได้ข้างเขานิดเดียวมากเลยอะ
ใช่ยุค80
ได้ข้างน้อยหนึ่ง
อันนี้ 80
แล้วก็ด้านในก็ป้ายกรอบ ใช่พี่
ใช่ครับตัวนี้จะมีไส้กรอก
เป็นป้ายกรอบ
แต่ไม่มีไส้ตะเกียงนะเพราะว่าตัวที่เป็นลายไม่มีไส้ตะเกียง
ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะ
ตัวที่เป็นลายไม่มีไส้ตะเกียง
เป็นลายจะไม่มีไส้ตะเกียง
ใช่แล้ว
แล้วหัวเป็น แบบ หัวมันจะบานๆหน่อยไหมพี่ ยางก็ยัง โหดอยู่นะฮะ โอเค
ใช่
แล้วไอตัวเล็กๆนี่คืออะไรพี่
อ๋อตัวนี้ Fast Break ฮะ Fast Break Fast Break ก็เป็นโมเดลที่หนึ่งในโมเดลที่ชอบนะฮะ Fast Break
แต่พี่ เก็บคู่เล็ก
Converse Fast Break มีคู่ใหญ่ก็มี
อ๋อ
คู่ใหญ่ก็มีคู่เล็กก็มี
คู่นี้ได้ข่าวว่าซื้อมาถูกมาก
ใช่แต่ว่าด้วยไซส์มันนะครับไซส์มันถูกอยู่แล้ว
ไซส์เด็กอะแต่ว่าคือเก็บรายละเอียดครบดีกว่า
เหมือนเลยครับก็คือ
เป๊ะเลย
ตัวจริงๆเหมือนใช่ครับเหมือนทุกประการ เดี๋ยวพี่ให้ดูอย่างนี้ดีกว่า
รองเท้าพี่โอเขาไม่ให้โชว์
สวยมาก
คู่นี้ Fast Break Fast Break สีแดง
ไม่ว่าจะโชว์
เป๊ะ
อันนี้ high อันนี้ low
<laughs> แต่คนละไซส์เลยพี่
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะถามเขาก่อน
Fastback มันคืออะไรครับเดี๋ยวเล่าประวัติให้ฟังหน่อยคร่าว
เอาจริงพี่รู้เรื่อง Fast Break น้อยมากเลยว่ะ
อืม
รู้แต่ว่ามันผลิตในช่วง
ทำไมไม่เอาไอ้รองไป
70ที่กล่องของคือรองเท้าพี่ส่วนใหญ่จะมีกล่องด้วยที่กล่องของ Fast Break เนี่ยมันจะปี 1975
เดี๋ยวไปดิ ไม่ได้
คือแน่นอนเราผลิตใน 1975 แต่ว่าตัว Fast Break เนี่ย
สเปเชียล อ๋อ
มันเนื่องจากมันเป็นรองเท้าที่มันออกมาในช่วงสั้นๆ สั้นจริงๆ เราจะเห็น Fast Break หน้าแบบนี้น้อยมาก มันออกมาในแค่ช่วง 70 เท่านั้นเอง
อืม
60 อาจจะมีบ้าง พี่เข้าใจว่า 60 ปลายๆอาจจะมี Fast Break อย่างตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น Fast Break ที่เป็น ป้ายหลังมันจะเป็น 3 ดาวทะแยง
อันนี้คืออะไรนะ
ก็จะเป็น60ใช่ไหมพี่
ที่เข้าใจว่าน่าจะ 60 ปลายๆหรือไม่ก็ 70 ต้นๆ
อืม
แต่ส่วนเนี้ยอันเนี้ยตัวเนี้ยปี 75 แน่นอน เพราะที่กล่องมันเขียนเลย 1975 ตัวกล่องเขาเขียนเลย
อืม
ตัวนี้
1975
ใช่ครับ 1975 ก็ ตัวเสน่ห์ของมันเนี่ยคือพื้นมันอ่ะ มันจะเป็นยางที่หล่อมาทั้งชิ้นเลยไง
อ๋อคือปกติมันต้องมา
ตัวเนี้ย
ก็เลยเอา
ประกอบแบบ
ใช่ใช่ครับ
พี่ว่าเอาเบอร์ดู
ถ้าอย่าง
เอาเป็นเทปยางอ่ะมา
ตัวรอง
อันเนี้
ประกอบ
ไซส์เอาตัวที่เราเคยคุยไปนะ
ยนะเรามันจะเห็นรอยต่อแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบ
ใช่
ตัวรองนะ
มันหล่อขึ้นมา มันหล่อขึ้นรูปจากเนื้อน้ำยางเลยอ่ะ
ครึ่ง ไอ้ตัว ไม่หมดแล้ว
ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของ Fast Break
มันเหลือ
ใช่ใช่ใช่
สต็อกอะสต็อกคือเทียบกับ
รองเท้าในสมัยก่อน มันก็ดูโบราณจริง
ไม่มันคือตัวรองไอ้ไซส์แล้วตัวที่เราโชว์ไปอะ
แล้วอย่าง การเก็บรักษารองเท้า
เอาตัวรองไป
Converse เนี่ยครับพี่โอควรจะ
ๆครับ
คือหลายคนที่มีรองเท้าเก็บอะไรเงี้ยควรจะเก็บยังไงให้แบบว่าเขาอยู่กับเราไปได้นานๆยางไม่เหลืองสีดี
ก็ ถ้าถามพี่นะครับ ก็ ข้อที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือข้อหนึ่งเลย บ้านเราเป็นเมืองร้อนนะฮะค่อนข้างร้อน ก็คือข้อหนึ่งเลยเก็บอย่าให้ร้อนนะครับ เพราะยางเนี่ยเวลาโดนความร้อนมากๆมันเสื่อมอยู่แล้ว
อืม
ข้อหนึ่งคือเรื่องของความร้อนแล้วก็ข้อ2ก็คือเรื่องของ UV
ไซส์ละ
นะครับ ก็คือเรื่องของรังสี UV อย่าให้โดนแดด
แสง
อย่าให้ร้อนนะครับ
อืม
แล้วก็พอเรา ใช้งานหรือไม่ใช้งานก็ตามเนี่ย ถ้าใช้งานมักไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความเสื่อมของยางนะครับ แต่ว่าอย่างสมมุติว่าเรา ยกตัวอย่างอย่างสมมติ ว่าเนี่ยครับ เราไม่ได้ใช้งานสมมติว่าวางอยู่ในตู้ เราก็บิดมันนะครับ ก็นี่ก็บิดเนี่ยครับ
อ๋อคือ
บิดมันบ้าง
แค่นี้บิดบิดเอาเลยใช่ป่ะครับ
ใช่บิดบ้างใช่ครับ มันไม่เสียนะครับ บิด
คือบิดเพื่ออะไร
เพราะฉะนั้นเป็นการวอร์มยางอะครับ เหมือนให้ยางมันมีการยืดของตัวไม่งั้นมันเซ็ตตัวแล้วมันแข็ง
อ๋อ
ไม่งั้นพื้นมันจะแข็ง เราก็จะมีการอย่างเงี้ย
อืม
มานวดบีบบ้างนะครับ
แล้วถ้า
ไม่ต้องกลัวมันพัง
เหมือนเราเอาไปใส่เดินอะเพราะว่าเวลาเราใส่เดินมันก็จะอย่างนี้อยู่แล้วปกติ
ใช่ใช่ครับ มันได้ใส่มันบ้าง แล้วก็ อย่าเก็บโดนแสง UV แล้วก็อย่าเก็บร้อน อันนี้อยู่ได้นาน ไม่อย่างเก็บในตู้นี่ก็
ตัวไหนอะ
จานเกษตร
อ๋อ
คู่นี้น้องชายวาดให้
คู่นี้คือ
โลโก้คุณไหม
มีอะไรได้อะไร
อะไรเอ่ย
ตัวนี้
โอ้
Converse USA
โอเกล
ปี 90 แต่ว่าให้ซาบาตวาด
เจ้าตัวนี้คือชื่อ
อะไรนะครับซิกซิกใช่ไหม
อ๋อ ไม่ใช่เสียบ
ไม่ใช่เสียบเสียบก็ได้เอา
ตัวเสียบนะครับ
ตัวเสียบกลายเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มไปซะงั้น
มีหน้าร้านไหมอยากรู้ อ๋ออันนี้เป็นของสะสม
ไม่มีครับไม่มี
เฉยๆครับผม
ไม่ได้ขายครับ แต่แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้
แล้ว ที่นี่คือที่ไหนครับพี่โอ
ก็เป็นโรงงานกางเกงยีนนะครับแบรนด์ Pigerworks นะครับก็เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็เราเปิดที่นี่เป็นช็อปด้วยอยู่ที่ถนนพิบูลสงครามนนทบุรี ก็ถ้าว่างก็แวะเข้ามาได้
ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากดูตัวจริงของ
วัดมาบ่อยวัดมาบ่อย
Converse เนี่ยครับก็จะมีเนี่ยอยู่ในตู้
ตู้ก็จะอยู่ข้างล่างเลยครับ
ข้างหลังผมที่จริงมีอีกเยอะแต่ว่ามีหลายตู้แล้วก็มีบูธอีกตู้หนึ่ง
อาจจะมีบางส่วน ใช่ครับ
แต่วันนี้เรามากันแค่นี้ก่อนแล้วกันครับก็ยังไงก็
ใช่แล้วใช่แล้ว
ขอขอบคุณกับ ความโชว์ของสะสมของพี่โอด้วยครับขอบคุณครับ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ได้เลย
โอ้